มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มดดำพูดเอง ส่งอั้มอธิชาติไปอินเดีย บอกแบบนี้เรื่องหย่ากับนัทมีเรีย มดดำคชาภาเพื่อนสนิทของอั้มอธิชาติเปิดใจ ผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ยืนยันว่าอั้มอธิชาติกับเจนนี่เทียนโพสุวรรณยังไงมันก็ไม่กินกัน นอกจากมันจะต้องเปลี่ยวทั้งคู่ ถึงจะกินกันได้ นึกออกปะ คือต่างคนต่างเปลี่ยวทั้งคู่ ก็เหมือนคุณนายแอฟทักษอรกับอั้มก็คือคุยกันได้ทุกเรื่อง ส่วนที่บอกเห็นอั้มออกมาให้สัมภาษณ์ เขายังรักกันดีกับนัทมดดำบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่ารักกัน เขาแค่บอกว่าเขายังไม่ได้เลิกกัน ข่าวที่เขาไปจดทะเบียนหย่ากันแล้ว นางบอกว่ายังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากัน รักก็คงมีปัญหาแหละ ถูกไหม เขายังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันนะ ภาษาชาวบ้าน เขาไปอินเดียกันหมดแล้ว ไปถ่ายคชาภาพาไปมู ไม่ได้ส่งอั้มอธิชาติไปถ่ายแทน ให้ไปสงบจิตสงบใจอยู่อินเดีย 6 วัน ไปถ่ายอินเดีย 6 วัน 7 คืน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ